จะบอกว่าผู้หญิงตัวหอมเนี่ยค่ะมีเสน่ห์นะคะ
อืมจริงใช่
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า
ค่ะ
อย่างยิ่งกระแตเนี่ยออกกำลังกายมีเหงื่อออกตลอดไปคอนเสิร์ตลงเวทีมาแฟนคลับรุมเนอะพี่เนาะ
อืมใช่ใช่
ต้องฉีดก่อนขึ้นเวทีแบบเหมือนแบบเทเลยอะปกติใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็เป็นคนแบบชอบน้ำหอม
ลง ใช่ค่ะหนู
แล้วตอนนี้ไปไงมาไงมาติดใจน้ำหอมมาดามฟินคะ
อุ้ยต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่สายด้วยนะคะคือเป็นพี่สาวอีกคนที่จริงๆรู้จักกันมาได้นานมากแล้วค่ะ4-5 ปีแล้วค่ะสมัยแบบแรกๆของมาดามฟินเลยแล้วแต่ก็เป็นลูกค้าจริงใช้จริงพอดีรู้จักกับ
อืม ค่ะ
กล้วยอาสยามมาเป็นค่ายเดียวกันแล้วกล้วยเนี่ยเขาสนิทกับพี่สาย
ค่ะ อ
เขาก็เลยแนะ
ค่ะ
ืม
นำว่าเฮ้ยแต่เนี่ยพี่ทำน้ำหอมอยากส่งให้ดมโอ้โหนี่คือที่บ้านก็คือตั้งมาดามฟินตลอดเลยเพราะว่ากลิ่นหอมจริงๆ
อือหือ
แล้วก็กลิ่นเขาติดทนค่ะก็เป็นเหมือนแบบหัวน้ำหอมเลยแล้วเรื่องของเรื่องคือกลิ่นมันมีความเป็นแบบว่าฟีโรโมนอะที่ช่วยทำให้เรารู้สึกแบบดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
เขาจะมีสูตรพิเศษคือประมาณว่าฉีดเข้าไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยค่ะ นี่เลยเอามาด้วย <laughs> เราลองได้เลยใช่ไหม
อ่ะเอามาเลย test เลยดีกว่าซึ่งวันนี้มีกลิ่นใหม่มาด้วยนะคะเป็น limited
ค่ะใช่ค่ะ หอมมาก
ออกช่วง summer นะคะหมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้คือขวดสีฟ้านี่ก็จะเป็นแบบสาวๆวัยรุ่นหน่อยแบบว่าแบบแตกสาวหอมแล้วสดชื่นเป็นกลิ่นที่แบบว่าแบบออกเท่ๆสีฟ้าๆจะสดชื่นแล้วก็สีส้มก็จะได้กลิ่นเหมือนประมาณเหมือนอาบน้ำใหม่อะสะอาดสดชื่นเหมือน
ค่ะ อ
อือ
ืม
กัน
หือ
ใช่ค่ะเวลาแต่ใช้คือจะบอกว่ากลิ่นของแต่ละคนมีเหงื่อที่เขาเรียกฟีโรโมนมันไม่เหมือนกันนะคะใช้น้ำหอม
ค่ะเหงื่อแต่ละคนก็มีกลิ่นตัวเอง
ใช่พอขวดเนี้ยฉีดตัวเองก็จะเป็นกลิ่นของตัวเองที่ไม่เหมือนกับน้ำหอมทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
ได้ลองฉีดกันค่ะ
ค่ะได้เลย
หนูว่ามันหอมมากเลยค่ะพี่แตน
ตัวนี้สีฟ้านะคะวันนี้จะเป็นผู้หญิงเท่แต่การแต่งตัวไม่เข้าแต่ไม่เป็นไร
<laughs> ได้จะออกเนี่ยหนูชอบสีฟ้ามากเลยคือกลิ่นมันรู้สึกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงแบบคือหลับตาแล้วโอ้โหเท่มากแต่มีความคูลมีความหวานแล้วก็ สะอาดสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ลองใช้เพราะว่าจริงๆคืออย่างที่แต่บอกก็คือมันเป็นน้ำหอมที่สามารถเอามาผสมมา mix กันแล้วมันก็เป็นกลิ่นใหม่ได้ด้วย
อือหือ ใช่ mix and match 3 กลิ่น
ใช
mix ไป
่
mix มาได้เป็น 7 กลิ่นอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าน้ำหอมทั่วไปอะถ้าเกิดว่าเราฉีดกลิ่นหนึ่งแล้วไปฉีดอีกกลิ่นหนึ่งทับมันตีกันบางทีเวียนหัวแต่ของ
ใช่ หอม
อืม
มาดามฟินเนี่ยสามารถรวมกันได้หมดเลย
ใช่แล้วกลิ่นสีแดงคือเซ็กซี่มากนี่ใส่ชุดแดงมาเพื่อสีแดงเลยนะคะ
นะคะ สีแดง Fin in Love
เนี่ยต้องบอกว่าใช้จริงจนได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช
ใช่ค่ะก็
นะ
่
แบบดีใจมากโชคดีคือเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับสินค้าที่เราใช้จริงๆไงคะ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะไม่ใช่แบบเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบไม่ได้ใช้จริงที่บ้านคือตั้งอยู่ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าสีแดงอ่ะคืออันนี้แถมนะคะ
อืม
เป็นตัวแถม
ใช่
Fin in Love วันนี้
เรามีโปรโมชั่นด้วยวันนี้มาทั้งทีก็อยากให้ทุกคนได้หอมไปทั่วกันนะคะก็
ค่ะ
ยังไงคะโปรโมชั่นวันนี้
เราจะมีเป็น โปรโมชั่นซื้อ2ขวดเท่านั้นนะคะ2ขวดนี่กลิ่นสีส้มกับสีฟ้านะคะคือปกติเนี่ยทั้งเซ็ตที่รวมแถมนะคะนี่ก็คือ2ขวดจะได้
กับสีฟ้าค่ะ
3ค่ะ ซื้อ 2 แถม
อืม
3
อืม
ค่ะ
โอ้โห นี่ซื้อนี่นะคะ 2 ขวดก็จะได้สีแดงแล้วก็โลชั่นนะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมอุ๊ยพินจะลินไปหมดเลยเจ้า
โลชั่นดอกไม
<laughs> พินจะลิน้ ค่ะ เป็นโลชั่นดอกไม้
หอมมากคือต้องบอกว่าโลชั่นดอกไม้เนี่ยถ้าเราทาก่อนนะแล้วฉีดน้ำหอมตามมันจะติดทนนานแล้วหอมมากจริงๆ
หอมมาก ค่ะ โอ้โห มันติดทนมาก แล้วหอมทั้งตัวเลยค่ะ น้ำหอมเนี่ยมันไม่สามารถฉีดแล้วอาบได้เนาะ แต่อันนี้มันชโลมได้แบบยันปลายเท้าค่ะ
ใช่ให้ผิวสวยด้วย
หอมยันปลายเท้าเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
<laughs> คือแบบ
ทำไมพูดแล้วรู้สึกว่าเขินนะ
เซ็กซี่ เพราะเราทำอยู่ค่ะ <laughs> ใช่มันดีมากเลยนะคะ แล้วผู้หญิงเวลาตัวหอม
มีเสน่ห์
มันมีเสน่ห์ค่ะ เดินผ่านผู้หญิงตัวเหม็นๆก็แปลกๆเนาะเราอยากให้ทุกคนเพิ่มเสน่ห์ค่ะ
อือฮึ
จริงๆ คือมันคุ้มมากก็คือ 2 ขวดในราคาแค่ 1,990
ค่ะ
จาก โอ้โห จริงๆ ทั้งหมดนี้เกือบ 6,000 บาท
ค่ะ
เหลือเพียง 1,990 บาทค่ะนี
ค่ะ
ถือว่าโปรโมชั่นวันนี้ดีมากๆเลียนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้ำหอมกลิ่นใหม่รุ่น
่ ด มากค่ะ
limited นะคะเป็นแบบรุ่นที่ออกมาช่วงซัมเมอร์หมดแล้วหมดเล่
ใช
ยได้2กลิ่นด้วยกันสีส้มและสีฟ้านะคะวันนี้เนี่ยจ่ายเพียง
ใช่ค่ะ
1,990 บาทได้แถมฟินิเลิฟไปอีก1นะคะแล้วก็โลชั่นดอกไม้อีก2คือรวมทั้งหมดเนี่ย5ชิ้นด้วยกัน
ทั้งหมดเลย 5
ค่ะ
จ่ายเพียง
ชิ้นนะ
1,990 บาทติดต่อไปที่
นี
Line แอดนะคะสามารถ
่
นี่ค่ะ
สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยตอนนี้แล้วกระแตเองอ่ะมีกลิ่นไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> อุ้ยเลือกยากเลยพอถามแบบนี้ตอบยากจริงๆแต่เป็นคนชอบกลิ่นเท่ๆ
หอมทุกกลิ่น
แล้วก็สีแดงก็หอม
ค่ะ
สีแดงมันจะเซ็กซี่ละมุนละมุนแล้วก็ชอบสีดำ
สีดำโอ้ย
ใช่อันนี้จะ
อืม
สีดำนี่ยิ่งเซ็กซี่เซ็กซี่หนักเลย
เท่ๆใช่ชอบค่ะใช้ทุก
แต่ดูแล้วชอบหลายกลิ่นนะเนี่ย
ใช่ชอบแบบเป็นผู้หญิงที่แบบเลือกไม่ถูกเลย
จะบอกว่า
หลังจากใช้แล้วเป็นไงหลังจากใช้แล้วเป็นไง
อ้าวมันก็จะคนถามตลอดว่าวิหอมจังน้ำหอมของอะไรคะ
อืม
ผู้ลุมเลยไหมผู้ลุมเลยไหมคะ
ค่ะ ลุมจนเลือกไม่ถูกเลยไงคะ
จะใส่ออกบ้านตลอดคือ แต่จะมีแบบไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมนะคะ คือวันนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสใส่น้ำหอมกลิ่นจะไม่ตรงกัน
อ
ค่ะ
มันจะได้ไม่น่าเบื่อมันจะไม่
ืม
อืม
ซ้ำซากจำเจแล้วก็เอ๊ะวันนี้เราอีกกลิ่นหนึ่งเราจะได้ดูมีแบบว่าหลายอารมณ์
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ววันไปถ่ายพรีเซนเตอร์ล่ะถ่ายกับ
อืม
อุ้ยสนุกมาก
น้องจ้าเป็นยังไงบ้าง
เป็นการร่วมงานครั้งแรกกันเลยแบบกับจ๊ะเลยค่ะปกตินี่คอนเสิร์ตนี่ก็คือชนกันแทบจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้วก็สนุกมาก
ค่ะ เหรอ อ่าฮะ
ค่ะ
น้องจ๊ะก็แบบโอ้โหมีเขินพี่แต่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีกอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ แต่ดูภาพแบบเซ็กซี่มากเลย
อ๋อ
ใช่แต่สนุกมากเลยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ดาราโอ้โหเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะเป็นพรีเซนเตอร์แบบสวยแพงนะคะแล้วก็น้ำหอม
ค่ะ เนาะ พี่ใหม่พี่มาช่าพี่ตีนา
ใช่ แล้ว
ใช้กัน
เนาะพูด
ก็
เยอะ
จุ๋ยโดเม
พลอยพี่พลอยเชอร์
อืม
ทัน
มานด้วย
เยอะมากจริงๆ
ใช่ค่ะนี่3ขวดได้โลชั่นไปอีกนะคะคือเซตนี้คือแบบว่า
ค่ะ
คุ้มมาก
ย้ำเลยค่ะย้ำโปรโมชั่นหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เราซื้อ
คุ้มมาก
ค่ะ
2ได้อะไรบ้างก็คือได้สีฟ้าและสีส้ม 2 ขวด
นี่เลยค่ะเซตข้างหน้านี้ค่ะ
ค่ะได้แถมนะคะเป็นน้ำหอมฟินิเลิฟสีแดงอีก1
ได้ทั้งหมด
ค่ะ
โลชั่นดอกไม้อีก2รวมทั้งหมดนี่5ชิ้นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ในราคาเท่าไหร่คะ
1,990 บาทค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าซื้อเต็มราคาจะเป็นเท่าไหร่คะ
เห็นว่า 6,000 กว่าบาทนะคะ เกือบ 6,000 เลยค่ะลดไปแบบเกินครึ่งเลยนะคะ
ค่ะ เกือบ 6,000 บาท
ลดเกือบ 50% เลยค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราไม่จ่ายนะคะเราให้คุณจ่ายแค่
ใช่
1,990 บาทสามารถสแกน QR code ได้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นคุ้มสุดคุ้มนะคะสีฟ้าสี
ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ
ค่ะ
ส้มเนี่ยหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะเป็นรุ่น Summer Limited นะคะวันนี้
limited ค่ะ มากี่ทีก็หมดเนาะ
น้องกระแตใช่มาเองมายืนยันเองเลยนะคะเดี๋ยวเราย้ำอีกทีว่าได้กี่ชิ้นนะ
ค่ะ โอ้โห ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ อันนี้คือเอาไปใช้เนี่ย โอ้โห นานมากเลยนะคะ คุ้มแน่นอน
ค่ะ
คือผู้หญิงต้องมีติดตัว อันนี้แต่ต้องบอกก่อนเนาะว่า ต้องตัวหอมอะสำคัญมาก แล้วมันจะฟิน จากที่เขาหอมเราแค่2ทีเขาจะหอมเราทั้งคืนนะ
โอ้โ
เน่
คะ อันนี้
ห
และที่สำคัญถ้าใครเจอน้ำหอมมาดามฟินที่ราคาถูกกว่าในทีวีหรือถูกกว่าที่เราบอกก็คือของลอกเลียนแบบนะคะหรือเป็นของปลอมต้องดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าราคานี้จะมีที่รายการหรือที่เพจมาดามฟินเท่านั้นนะคะเอาย้ำโปรอีกรอบนึง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่
นะคะซื้อน้ำหอมมาดามฟิน2ขวด
ตอนนี้เลย ใช่ค่ะ
ในราคา 1,990 บาทรับฟรีอีก1ขวด
3 นี่
เป็นรวมเป็น
เป็น 3
เลย 3 ชิ้นใช่ค่ะ
3 นะคะ บวกกับโลชั่นน้ำหอมอีก2หลอด
ใช่ค่ะ
ค่ะคือต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ดาราแทบจะทั่วกรุงเทพทั่วเมืองไทยใช้
นะคะ อือฮึ
ใช้
กันนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จริง
ถ้าดาราใช้แล้วไม่ดีจริงไม่ยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอน
ใช่ค่
ค่ะ
นะคะ
ะ ฟินจริงค่ะ
ก่อนจบรายการวันนี้ไม่ถามไม่ได้เรื่องสเปคหนุ่ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนคะ
ค่ะ ก็จริงๆชอบคนน่ารักค่ะ ชอบน่ารัก
ผู้ชายน่ารักต้องหล่อไหม
มันกว้างอ่ะมันกว้างไป
ก็คนน่ารักบางทีมันไม่ได้ไม่ต้องคมไม่ต้องเข้มก็ได้แต่ขอให้น่ารักแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนดีและที่สำคัญอีกอันนึงคือทำบุญ
ค่ะ ศีลเสมอกัน
ศีลเสมอแล้วก็เข้ากับครอบครัวเราได้แค่นี้เลยค่ะ
สายบุญ
แล้วตอนนี้โสดไม่โสด
ตอนนี้จะตอบยังไงดีเนี่ย <laughs> อ่ะโสดละกันเพราะว่ายังไม่ออกสื่อถือว่าโสด
ค่ะตอนนี้โสด
เอาดีๆเอาดีๆโสดไม่โสด
โสดก่อนค่ะ
ตอนนี้โสดค่ะโสดจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณน้องกระแต
ค่ะ
รายการนะคะมี
มากๆเลย
โอ
ของข้วัญนะคะมามอบ
เป็นภ
อุ้ยสวยมาก
ให้
าพ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จาก โซดาปรินติ้งนะคะภาพนี้สวยมากๆเลยอะกระแต
อุ้ยใครเนี่ย
สวยมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ดอกไม้จากกิฟต์ฟลาเวอร์นะค
อุ้ยขอบคุณคร
ค่ะต้องบอกว่า
ะ
ับ
ใครอยากเป็นผู้หญิงแบบมี่เสน่ห์แบบกระแตนะคะอย่าลืมนะคะ
นี
@madamfin นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณกระแตมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ะขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ